สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถ Toyota CHR นะครับ คันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับ พร้อมกับเพิ่มนะฮะเป็นชุดฟิล์มกันรอยภายในนะครับ ฟิล์มกันรอยเบ้ามือนะฮะนี่ฟิล์มรอยเบ้ามือนี้งานที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ สวยเนียนมากนะครับนี่ฮะเบ้ามือหน้าเบ้ามือหลังนะครับ ฝาถังน้ำมันด้วยนะครับผมนี่ นี่นะฮะ ก็จะมีฝาท้ายไฟฟ้าฟิล์มกันรอยภายในนะฮะก็ฟิล์มกันรอยจุดเสี่ยงภายนอกก็คือเบ้ามือฝาถังน้ำมัน นะครับ แล้วก็จะมีตรงเสานี้ด้วยนะครับ นี่เสา เอ บี ตรงนี้นะครับนี่ฮะตรงนี้นะเป็นเป็นเงานะครับ piano black นะฮะก็ติดไปด้วยกันรอย ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ก็สามารถกดเปิดได้ที่สวิตช์เดิมนะฮะไม่ต้องดึงหรือกระชากนะครับ แค่กดเปิดแค่นี้ ตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ก็จะกดเปิดขึ้นมาอันนี้ป้ายแดงเลยนะครับลูกค้าเพิ่งออกรถนะฮะ การติดตั้งของเรานะฮะการเก็บโช้คเก็บสายไฟก็จะเรียบร้อยสวยงามนะครับนี่นะฮะ เราติดตั้งด้วยช่างมืออาชีพนะครับ แล้วก็เบ้าสวิตช์ตรงนี้เป็นตรงรุ่นนะครับ สามารถกดปิดได้นี่ฮะก็จะมีระบบกันหนีบด้วย นี่นะครับนี่เรา test ระบบกันหนีบให้ดู นะครับ ทีนี้นะฮะเวลากดปิดลงไปก็จะเป็นระบบ อ่านี่ฮะระบบดูดบนนะครับ สามารถสั่งงานได้ด้วยรีโมทเดิมของรถนะฮะไม่มีการแก้ไขดัดแปลงรีโมทเดิม กดปลดล็อกรถสามครั้งครับ แบบนี้ครับฝาท้ายฟ้าจะเปิดขึ้นมานะครับ และที่ขาดไม่ได้ครับกับระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะฮะสามารถสั่งได้เตะปิดเตะเปิดเราเตะปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับฝาท้ายฟ้าจะปิดลงไปแบบนี้ เมื่อเราเตะนะฮะ ได้ทั้งเตะปิดแล้วก็เตะเปิดนะครับสำหรับระบบเซ็นเซอร์เท้านะฮะ ทีนี้นะครับ เรามาดูด้านหน้านะครับ ก็จะมีสวิตช์นะครับ เป็นสวิตช์ตรงรุ่นแบบนี้ สั่งได้ทั้งปิดแล้วก็เปิดนะฮะเมื่อเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่จะมีไฟสีฟ้าแบบนี้ติดขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรากดเปิดครับ ตอนนี้ฝาท้ายฟ้าเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับเป็นรีวิวนะครับแล้วจะมีนี่ครับฟิล์มใสกันรอยภายในนะครับ นี่เราติดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ด้วย เงามากนะครับ ตรงนี้เป็นรอยง่ายนะครับ ต้องติดนะครับ ตรงพวงมาลัยทั้งหมดนะฮะตรงนี้ก็ติด นี่ก็ติดนะครับ นี่ คอนโซลเกียร์นะครับ ทั้งชิ้นเลยเนี่ยเวลาลูกค้าวางของหรืออะไรเงี้ยครับกันการเป็นรอยนะครับนี่ติดหมดเลยนะครับ เงามากนะครับนี่ ตรงแผงแอร์ หน้าจอกรอบนะครับ ติดทั้งหมดเลย นะครับ ผมเอาละหากใครนะฮะสนใจนะครับ ติดตั้งระบบฝาท้ายไฟฟ้ารถ Toyota CHR นะครับ แล้วก็ฟิล์มใสกันรอยนะครับ ภายในแล้วก็ภายนอกจุดเสี่ยงต่างๆ ก็สามารถติดต่อได้ที่ร้าน JSPRO นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ